สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Dao Dy Channel นะคะ วันนี้นะคะดาวก็จะมาทำคลิปตามคำขอที่ทุกคนได้คอมเมนต์มานั่นเองค่ะ ก็คือมีคนบอกว่าอยากให้ดาวพาทัวร์โรงพยาบาลนั่นเอง ซึ่งดาวก็ได้ทำการสร้างไว้แล้วนะคะ แต่ไม่ได้มีเวลาลงคลิป งั้นคลิปนี้ดาวก็จะพาทัวร์นั่นเอง ซึ่งโรงพยาบาลของดาวนี่เลยอยู่ตึกแวบๆด้านหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย โอเค นี่ก็จะเป็นรอบนอกด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นตึกสีขาว มีทั้งหมด 7 ชั้นนั่นเอง รวมกับชั้นดาดฟ้าด้วย ก็จะเขียนว่าข้างบนก็จะเขียนว่า hospital นั่นเอง ซึ่งแปลว่าโรงพยาบาลนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นตึกชั้นนอก นี่ อันนี้จะเป็นส่วนของโรงอาหาร โอ้ เอาไว้สำหรับใครที่มากินข้าวที่โรงพยาบาลนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ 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 ในส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือนตึกเล็กนั่นเองของโรงพยาบาล ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ไว้สอบถาม ตรงนี้จะเป็นจุดรับยา ส่วนห้องด้านนู้นก็จะเป็นห้องการพบคุณหมอนะคะ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นห้องพักผู้ป่วยรวม เดี๋ยวขึ้นไปดูแป๊บหนึ่ง นี่ ก็จะเป็นห้องผู้ป่วยรวมแบบนี้ ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันเลย ส่วนตรงนี้นะมันจะเป็นทางเชื่อมกับโรงอาหารเมื่อกี้ ทำไมแหลกจังวะ โอเค ด้านนู้นนะก็จะเป็นโรงจอดรถ ไม่ต้องพาไปดูก็ได้ ก็จะมีการจอดรถ ไอ้ยา พังแล้ว พังแล้ว ซ่อมแซมเลย นี่ ปึ๊บปึ๊บ ไปกดมั่วซั่วอีกแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตึกใหญ่กันเลยดีกว่า นี่ ปึ๊บ เปิดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ คล้ายๆกับโรงพยาบาลนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดทำแผล ทางนี้ก็จะเป็นห้องพักพบคุณหมอ อันนี้ก็เป็นจุดรับยา เนาะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เขาเขียนว่า Emergency ใช่ไหมวะ Emergency Room Emergency Room เป็นห้องผ่าตัด ห้องฉุกเฉิน นี่เข้ามาก็จะมีประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ห้องฉุกเฉิน แต่มีประตู2ชั้น โอ้ เวลาผู้ป่วยมาเร็วๆเนี่ยจะรอดไหมวะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะ ลิฟต์เราก็ใช้เป็นบันไดเอาฟูด เราขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดดี ขึ้นบันไดดีกว่า ขึ้นลิฟต์มันวุ่นวาย นี่ ขึ้นมาชั้น2ของเรานะคะ นี่ ก็จะมีเป็นห้องพักค่ะ ชั้น2ของเราจะเป็นเหมือนห้องพักรวมเนาะ อันนี้ก็จะมีห้อง ICU ด้วย แล้วก็เป็นห้องผ่าตัด โอ้ อะไรวะ อ่านว่าอะไรอะ Operating Room Operating Room Operating Room อ่านว่าอะไรช่างมันเถอะ น่าจะอ่านแบบนั้นแหละ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชาย <laughs> อันนี้เป็นห้องผู้ป่วยรวมอีกแล้ว นี่ Combine Patient Room อ่านผิดอ่านถูกอย่าว่ากันนะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้สำหรับชั้น2 เดี๋ยวคลิปมันนานเราขึ้นไปไม่หมดหรอก ดังนั้นเราดูแค่แป๊บเดียวไม่ต้องเปิดเข้าไปดูก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชั้น3 ชั้น3ไหมอ๋อ ชั้น3นี่มีห้อง VIP นะ อันนี้เป็นห้องปกติ ชั้น3น่าจะมีเป็นห้อง VIP อยู่ด้านนี้ ใช่ไหม เอาไม่ใช่ แสดงว่าชั้น4 มีห้องพักเราก็จะมีขนาดประมาณนี้แหละค่ะ มีห้องน้ำด้วย ตึ๊บๆ เราไปดูห้อง VIP ดีกว่า ไปเลย น่าจะอยู่ชั้น4 ไม่งั้นก็ชั้น5 หรือเปล่าวะ นี่ขนาดสร้างเองยังจำไม่ได้เลยนะเนี่ย นี่ น่าจะอยู่ชั้นนี้แหละ อยู่ตรงไหนนะ นี่เจอแล้วนี่ VIP Patient Room 401 นี่ ห้องผู้ป่วย VIP ของเรา มีเตียงนอน แล้วก็จะมีในส่วนห้องครัวไว้ทำอาหารได้ด้วย โอ้โห โอ้โห ห้องใหญ่มาก แล้วก็ตกแต่งนี่เฟอร์นิเจอร์คุ้ม เหมือนบ้านเลยอะ ห้อง VIP ดูห้องน้ำ ดูห้องน้ำ โอ้โห ห้องน้ำ มีชักโครก แล้วก็มี โอ้โห มีฝักบัว อาบน้ำได้ด้วย ใช้ได้ด้วย สุดยอด นี่แหละค่อยสมกับเป็น ห้อง VIP หน่อย นี่การตกแต่ง สวยงามมากเลย ดีไซน์โดย Dao Dy นะคะ <laughs> โอเค ห้อง VIP ของเรามีทั้งหมด 5 ห้องนะ นี่ 401 402 403 404 405 ตึ๊บ อันนี้จะเป็นสีเทา อันนั้นจะเป็นคุมโทนสีดำหน่อย บอกเลยว่า VIP นี่ห้องกว้างมาก ตรงนี้ก็จะมีโซนรับรอง ผู้ที่มาเยี่ยมผู้ป่วยด้วย นั่งดูดาวเลย ท้องฟ้าสวยมาก สวยมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่ง แล้วก็มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย อันนี้ชั้นที่ 4 แล้ว มีทั้งหมด 7 ชั้น รวมชั้นดาดฟ้าด้วย เหลืออีก 3 ชั้น 3 ชั้น 3 ชั้น อันนี้ก็เป็นห้องผู้ป่วยธรรมดา ห้องมันก็จะแคบแคบหน่อย โอเค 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 โอเค
สารหน่อยนึงหน่อยนึงเอาเข้าตู้เย็น
เสียงอะไรวะรบกวนจังเลย โอ้ อันนี้ยังมืดอ่ะ เหมือนลืมใส่ไฟนะว่าไหม เออ อันนี้มีไฟนะ อันนั้นเหมือนลืมอ่ะ เออ ช่างมัน เดี๋ยวเราค่อยมาทำปรับปรุงทีหลัง โอเค ต่อไปเลย เรารีบนะคะ เพราะว่าจะไปดูชั้นดาดฟ้า อันนี้ชั้นที่6แล้ว เหลืออีกชั้นเดียว ข้างนอกก็เป็นแบบนี้ แต่ละแบบก็สไตล์ไม่เหมือนกันนะ โอเค ชั้นที่7 ก้าวสู่ชั้นที่7แล้ว ชั้นดาดฟ้านี่ภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ เลเวล7 เคยสงสัยไหมเมื่อกี้ชั้น6เขาใช้คำว่า floor เนาะ ที่แปลว่าชั้น อันนี้ เลข7เขาใช้ ชั้น7เขาใช้เป็นเลเวล เขาน่าจะใช้เป็นแบบ เลขคู่เลขคี่เนาะ แต่ชั้น1นี่ใช้เป็น floor อยู่ นี่ชั้นดาดฟ้าของเราก็จะมีนี่ มีมุมนั่งเล่นด้วย นี่มีร้านกาแฟด้วย สุดยอด ส่วนระเบียงของเราก็ใช้เป็น ราวสูงนะคะ ไม่ตกแน่นอน นี่ตรงนี้ก็มีการปลูกต้นไม้ด้วย สวยเลย นี่สมกับภูมิใจนำเสนอไหม เป็น ชั้นที่เหมาะมากกับการมาชมวิวนะ นี่ ส่วนไอ้ห้องด้านนี้เป็นห้อง โว้ น่าจะเป็นห้องเก็บพลังงานอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ก็จะมีประมาณนี้แหละ โอเค นี่ ชั้น7สวยมากเลย เป็นชั้นแห่งการชมวิว ก็จะมีแค่นี้แหละโรงพยาบาลของเรา 7 ชั้น พาทัวร์แบบรีบๆนะคะ เดี๋ยวคลิปมันยาว นี่ก็จะเป็นมุมภาพมุมสูงหรือเปล่า ภาพยามค่ำคืนของเรานะคะ นี่ ตึกนี้ถือว่าเป็นตึกที่ใหญ่ที่สุดในแมปนี้เลย ก็ใช่สิ มันมีตึกนี้ตึกเดียว <laughs> ทุกคนคุ้นกันไหม นี่ เดี๋ยวให้ชมก่อน โอเค ชมกลางคืนแล้ว เดี๋ยวเราไปชมแบบ ตอนเช้ากันเลยดีกว่า นี่มีจุดให้ปรับอยู่ตรงนี้นะ Day กดตึ๊บ ว้า สว่างแล้ว สวยงามมากเลย นี่ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บ โอเคค่ะ โอเคค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครอยากให้ดาวทำอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปกันได้เลย ไปละ บ๊ายบาย